โอเคครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็จะพูดถึงไมล์ fortuner ปี ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด รุ่นเก่านะครับ อันนี้คือไมล์รุ่นเก่า <coughs> แล้วก็ไมล์รุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ รุ่นแชมป์นะครับ อันนี้เป็นของ วีโก้นะครับ ของ วีโก้ ถ้าเป็นของ fortuner ก็จะเป็นสีฟ้า นะครับ ที่เรียกว่าไมล์ฟ้า ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีส้มเรียกว่าไมล์ส้มนะครับ ก็มีหลายคนเนี่ยนะครับ อยากจะได้ไมล์ฟ้านะครับ แต่ก็ไม่อยากซื้อเพราะมันแพงนะครับอันละ เจ็ดแปดพัน นะครับ ก็อยากจะได้เอาไมล์ตัวเดิมมาเปลี่ยนแผ่นนะครับ เพราะว่าความ แผ่นเนี่ยมันสวยกว่านะครับ แต่อันนี้มันสีส้มนะครับ ถ้าเป็นของ fortuner จะสีฟ้า นะฮะ ของแชมป์เนี่ยนะฮะ ทีนี้ก็ ถามว่าจะสลับแผ่นกันได้ไหม นะครับ สลับแผ่นกันได้ไหม คำตอบคือสลับไม่ได้แน่นอนนะครับ อันดับแรกนะครับ อันดับแรกก็คือตัวเลขนะครับ ตัวตรงนี้นะครับ ตัวเลข แอล ซี ดี ตรงนี้นะฮะ ทั้งสองรุ่นนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้จะยาวๆนะครับ ส่วนอันนี้มันจะ เออมันจะกว้างขึ้นมาหน่อยนะครับ จะใหญ่กว่ากว้างขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เนี่ยขนาดนี้ไม่เท่ากันนะครับ โอเค ทีนี้อันต่อมานะครับ ก็คือถ้าคุณเอามาใส่มันก็ใส่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าคุณ พยายามใส่เนี่ยนะครับ ก็ ตัดแต่งมันนะครับ อาจจะพอได้นะครับ แต่ว่า ลักษณะไฟตำแหน่งไฟจะไม่ตรงกัน เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้คือเปิดไฟ นะครับ เปิดไฟหน้านะครับ แล้วก็อันนี้ถุงลมนะครับดูตำแหน่งนี้แล้วกัน ตำแหน่งจะเคลื่อนนี่ถุงลมนะครับ แล้วก็ด้านนี้จะมีไฟขับสี่ นะครับ อันนี้คือไฟขับสี่ใช่ไหมฮะ แล้วก็ถุงลมนะครับ อ่า นะครับ ผมลองเอา ของ วีโก้แชมป์นะครับ ซึ่งก็เหมือนกับไมล์ฟ้าทุกอย่างนะครับ เพียงแต่ว่าสีส้มเท่านั้นเอง เอามาลองใส่นะครับ ก็จะพบว่า ใส่ตรงนี้นะฮะ <coughs> ใส่ตรงนี้ให้ตรงกันอ่ะก็ตรงนี้ก็จะไม่ตรงนะครับ ตรงนี้ปุ่มตรงนี้ก็จะไม่เห็น นะต้องต้องเจาะนะครับ โอเค สมมุติว่า คุณเจาะนะ คุณเจาะ นะโอเค เจาะเรียบร้อย สิ่งที่เกิดก็คือเปิดไฟหน้านี่ตรงนะครับ อ้าว อันนี้เมื่อกี้มันเป็นถุงลมใช่ไหมฮะ ตอนนี้มันกลายเป็นเผาเผา เอ่อเป็นหัวเผานะครับ นี่นะฮะ อันนี้ถุงลมเห็นไหม สัญลักษณ์ถุงลมมันสลับกันเห็นไหม แล้วก็ไฟ เอ บี เอส กับไฟเบรกมือเห็นไหมตรงเบรกมือนี่มันจะมีสีเหลื่อมๆนะครับ เพราะสีมันไม่ตรงกัน นะเนื่องจากตำแหน่งมันไม่ตรงกันนะครับ มันจะเหลื่อมๆอ่า แล้วตัวนี้ถ้าจำได้เป็นไฟขับสี่นะครับ อ้าว กลายเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม เนี่ยเป็น off ที อาร์ ซี off อะไรพวกนี้นะไม่ตรงกันเลยนะครับ ไฟขับสี่อยู่ตรงนี้ นะ ก็คือสรุปว่าใส่ไม่ได้นะครับ ใส่เข้าไปก็ ไฟไม่ตรงนะครับ นะสัญลักษณ์ไฟก็ไม่ตรงไม่สามารถจะใส่ได้ นะครับ ก็ อย่างไมล์ฟ้าผมก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าผมเคยซ่อมมาหลายตัวแล้วมันก็มีไหม้นะครับ มีหลายคนเอามาให้ผมซ่อมนี่ก็คือมันไหม้นะครับ เพราะไมล์มันอ่อนแอนะครับ อันนี้ตรงรุ่นมันนะฮะ <coughs> เนี่ยเห็นไหมตรงรุ่นนะครับ อันนี้มีของ และอย่างจอตรงนี้เดี๋ยวคุณก็อาจจะต้อง modify นะครับ อาจจะต้องเสียบอาจจะต้องมาแก้ใหม่นะครับ เพราะว่าอันนี้มันใหญ่นะครับ อันนี้มันเล็ก คือสรุปว่าแนวความคิดจะไปสลับเนี่ย ใช้ไม่ได้นะครับ เขา ทำกันไว้อยู่แล้วนะครับ นะแล้วผมก็ไม่แนะนำให้ซื้อใหม่ด้วย เพราะไมล์รุ่นเก่าเนี่ยทนสุดแล้วนะฮะอึดสุดแล้วนะฮะ โอเคครับ